รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Saranae Share Wae Saranae Share Wae แชร์จุดเสี่ยงภัยจราจร จุดกลับรถหน้าร้านสอสนานแอร์ถนนสุขุมวิทอำเภอเมืองตราด ระหว่างปั๊มเชลถึงปั๊มเอสโซนะครับ มักมีรถย้อนศรออกมาจากปั๊มเอสโซนะครับ แล้วย้อนมาเพื่อจะกลับรถบริเวณจุดกลับรถดังกล่าวนะครับ จุดนี้อันตรายนะ ขับรถด้วยความระมัดระวัง ขับขี่ปลอดภัยใส่ใจกฎลดอุบัติเหตุนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังพบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย